ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่หมอแว่นตา เรารับประกันความพึงพอใจของลูกค้าสูงสุด ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการจะไม่ผิดหวังออกไปแน่นอน โดยเฉพาะลูกค้าที่สวมใส่ Progressive Lens เรามีการตรวจวัดสายตาด้วยระบบ Phoropter ที่มีความถูกต้องละเอียดและแม่นยำ เราตรวจวัดค่าพารามิเตอร์ หาจุดประกอบเฉพาะบุคคล เรามีการแนะนำการใช้งาน Progressive ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ เราสามารถเลือกรุ่นให้ตรงกันการใช้งานของลูกค้าได้อย่างแท้จริง เรามีการประเมินและติดตามผลการใช้งานของลูกค้าทุกครั้ง เรารับประกันค่าสายตาดูแลจนกว่าลูกค้าใช้งานได้จริง เราขอขอบคุณที่ทุกท่านให้ความไว้วางใจ ให้เราหมอแว่นตาได้ดูแลดวงตาอันเป็นที่รักของท่าน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามหมอแว่นตาด่านชั่งไว้นะคะ